ครับวันนี้เกรียงไทยวัฒนานะครับเสนอสินค้าใหม่เป็นแผ่นฆ่าเชื้อโรคครับ
ขอแนะนำให้รู้จัก ซี-ทัช แผ่นฆ่าเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย ติดตั้งตามจุดสัมผัสร่วม สามารถฆ่าเชื้อไวรัสได้เร็วกว่าแผ่นทองแดง สองร้อยสี่สิบ เท่า หลักการทำงานของแผ่น ซี-ทัช เมื่อมีเชื้อไวรัสและแบคทีเรียตกลงบนพื้นผิวด้านบนของแผ่น ซี-ทัช เชื้อไวรัสและแบคทีเรียจะถูกดูดลงสู่ชั้นล่างทันที ด้วยเทคโนโลยี microporous layer ที่ทำหน้าที่เสมือนหลุมดำ ทำให้พื้นผิวด้านบนของแผ่น ซี-ทัช สะอาดตลอดเวลา ไม่ส่งต่อเชื้อให้คนถัดไป ส่วนประกอบของ ซี-ทัช จะเข้าไปทำลายผนังเซลล์ของเชื้อไวรัสและแบคทีเรียจากข้างใน ทำให้เชื้อไวรัสและแบคทีเรียสูญเสียอาหารและน้ำ หลังจากผนังของเชื้อไวรัสและแบคทีเรียพิการ เชื้อไวรัสและแบคทีเรียจะดึงเอาไอออนจากแผ่น ซี-ทัช เข้าไปในเซลล์ของร่างกายเพื่อรักษาสมดุล Smart Nano Ion ที่อยู่ในเซลล์ของเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย จะเร่งปฏิกิริยาในการฆ่าเชื้อไวรัสและแบคทีเรียทำให้เชื้อไวรัสและแบคทีเรียตายอย่างรวดเร็ว โครงสร้างของเชื้อโรคจะถูกทำลายโดยสมบูรณ์ ในระดับ ดี เอ็น เอ and อาร์ เอ็น เอ พื้นผิวสะอาดไม่ส่งต่อเชื้อให้กับคนถัดไป เหมือนมีแม่บ้านมาทำความสะอาดที่จุดสัมผัสร่วมตลอด